เอาสวัสดีกำลังเขาได้เขาเข็มเอาบาดเอา คนละคนกับสนุกกันยกว่าคนละว่าท่านเนี่ย
ลงไปโอนอัวแล้วเด็กน้อยสองคนนั้น แล้วไปเหยียบแหเขาเจ้าเด้อ ว่าเหยียบแหเพิ่นเด้อ
อย่าบังคับมันได้อย่าบังคับมันได้ให้มันนิ่งก่อน
นะครับย่อมาจากคณะกรรมการหมู่บ้านเท่านี้ละปมนะครับ สังเกตเบื้องป้ายเด้อครับเด้อ พอยกไปย่อเข้า สังเกตเบื้องป้าย ป้ายแขนข้อคณะกรรมการเข้านะครับ เพิ่นจะให้บริการพี่น้องท่านใด มาหอดหมองหอดที่แล้ว มาหอดอ่างคุณยังให้แล้วว่าท่านมีหมองมีที่ นะครับก็ติดต่อสอบถามคณะกรรมการเข้าเพิ่นจะให้ความสะดวกนะครับให้ความสะดวกเกี่ยวแก่กับการจัดสถานที่จัดการจอดรถจอดล่า แล้วก็บริการ ขายบัตร ขายตั๋ว การแลกคูปองให้พี่น้องพอยกมาย่อเขานำนะครับตอนนั้นก็แจ้งประชาสัมพันธ์ให้รับทราบแจ้งประชาสัมพันธ์ให้รับทราบ สำหรับสะดุ้งเข้านะครับสะดุ้งเข้ากับ คณะกรรมการพร้อมครับ พี่น้องแม่ยกพอย่อเข้าก็ได้มีมติร่วมกันครับเก้าศอกถอยลงมาครับเก้าศอกถอยลงมานะครับเด้อเอาสะดุ้งไปกลางไว้เป็นจุดเป็นมองไว้ซะก่อน เพื่อจองมองจองจุดเจ้าของไว้ ประธานพันธ์ ครับแจ้งประธานพันธ์ให้รับทราบนะครับ
ลงไป น้ำขึ้นมาแล้วครับเริ่มหนาวแล้วครับก็มาพิงไฟเอา กำลังความอุ่นเข้าไปในร่างกายก็มาอยู่ลงต่อสู้ได้ในเมื่อถึงเวลา
ไปถ่ายหม้องนั้นบ่พ่อ
นะครับ
เออนั่นแหละ
พี่น้องสนพี่น้อง
โอ้ย
ของใจได้เลยนะครับเด้อนะครับติดต่อกันนะครับกรรมการได้หรือไฟประชาสัมพันธ์ได้
สวัสดีครับ
นะครับแลกคูปองมองไหนนะครับ
สวัสดีครับแม่
ซื้อบัตรมองไหนยังมองในบัตรนะครับ รถจะจอดมองไหนนะครับ
ครับผม ฮะ
เพราะว่าตะวันตกด้านตะวันตกกับมีเข้าไปลึกๆกับมีทีแปลงนึงนะครับมีทางหน้านะครับก็สามารถเดินเข้าไปจอดได้อยู่
ครับป่าก็ เห็นอยู่ครับ
นะครับ
ครับ
ส่วนหลัง คู่นี่ครับมันก็จะกีดการจราจรพี่น้องมุมไหนมี กว้างกับเบียดเบียดเข้าไปยังน้อยนะครับเบียดเบียดเข้าไปยังน้อยเพื่อเขาจะได้ เดินทางร่วมกัน
จุดพลุ จุดพลุส่งสัญญาณ ให้พี่น้องเข้าได้ลงจับปลาตามกำหนดการนะครับตามกำหนดการ ตอนนั้นก็แจ้งประชาสัมพันธ์ แจ้งประชาสัมพันธ์ให้รับทราบ พี่น้องพอยกไปย่อเข้าที่เดินทางมาถึงแล้ว
สวัสดีครับช่องนุ่มนามนคนนาดำครับพี่น้อง
มีสะดุ้งนะครับเด้อผู้ใดมีสะดุ้งมีแหเก่าไปว่างไว้ตามจุด
สวัสดียามมื้อเช้าเนาะครับมื้อนี้ ครับมื้อนี้มาลงหนองครับพี่น้องบัตรหนึ่งร้อยครับอยู่พิกัดกับบ้านไส้ตำบลบ้านไส้อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง
ที่ได้สั่งจองไว้ ลงไว้ตามจุดที่สั่งจองไว้นะครับตอนนั้นก็แจ้งประชาสัมพันธ์ ให้รับทราบนะครับ
ครับ หนุ่มหน้ามนกับ
สำหรับสะดุ้งที่ห้ามนะครับก็เป็นสะดุ้งขั้นสั่ง
มื้อนี้ให้ลูกชายมาจับกล้องให้เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะคุณในบ้านเฮาก็
สะดุ้งขั้นสั่งนะครับ
ดูแลแม่อยู่ครับเรื่องเอาหลานอยู่บ้านพุ่นน่ะ
สะดุ้งเหยียบสะดุ้งขั้นสั่ง
บ่ได้สะดวกมาเนาะครับเนาะ
เราคณะกรรมการเขาขอห้ามนะครับตามมติ
ครับหนุ่มหน้ามนก็ ตั้งห้านเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวหนุ่มหน้ามนสิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศยามมื้อเช้าก่อนเนาะครับเนาะก่อนลงหนองครับ
ร่วมกับ พอยกใบย่อเขานำ นับ สิบศอกลงนับสิบศอกลง
มื้อนี้ก็มานำกันนี่ครับนี่
นะครับตอนนั้นก็แจ้งประชาสัมพันธ์
เอส สวัสดี เอฟ ซี
ใส่กำลังคนลง
จ้า
ว่าได้ใส่เครื่องทุ่นแรง
มาเด้อมาเด้อยังทันอยู่เด้อลงเก้าโมง
ว่าได้ใส่ขั้นสั่งว่าได้ใส่ขั้นเหยียบ
ไปสิมาตอนนี้ก็ทันอยู่
มื้อนี้ใส่ยักษ์ศอกมื้อนี้
นะครับกา พี่น้องเข้ากา
สิบสองศอก
คาดว่าคงจะให้
สิบสองศอก
สี่เส้น
ความ
สี่เซน
ร่วมมือและเคารพต่อกฎกติกา นะเพราะว่าเข้าเป็นคนส่วนมากล้วนแล้วแต่
ไปพี่น้องเดี๋ยวหนุ่มน้ำมนต์สิพา
พอยกไปย่อเข้าก็เคยไปร่วมกิจกรรมลงป่ากันมาโดยตลอด
ย่างเลาะเบิ่งชมบรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้อง ก่อนลงหนองครับ
การลง
ครับสวัสดีครับ
แจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทราบ
โอ้รถมีหอมได้ยังกินครับ
แต่ละมือ
ถอยลงมา
แต่ละมือบ่
โอ้เป็นแต่แซ่
มันจำจาก
ได้เบิ่ง
บนะครับ
บาทนะครับ
มานั่งพี่มาให้ออกโทรทัศน์โทรพี่
อันแต่ละมือบ่ได้เบิ่งนอนบ่หลับ
ได้ยังกินครับ
เนี่ยเนี่ยให้กำลังใจเขาเนี่ยเบิ้งเจ้าตลอดเนี่ย
ครับขอบคุณหลายๆครับฝากติดตามแม่เด้อแม่เด้อ
เอฟซี ครับเอฟซีเอฟ ซี เจ้าแล้วเนี่ยครับ
ครับ มันหมานครับ
เบิ้งแต่เจ้ายกมืออะไรกันคงจักน้ำเจ้าละมือเนี่ยก็มองนี่ก็ได้
ครับช่วงนี้อั่นบ่ค่อยได้ลงหนองแม่เราบ่สำบาย
อืมนี่วางสั่นนะ
ครับ
เบิ่งอยู่มื้อคืนนี่นะ
ก็เลย ถ้าจันถ้าจันแม่บ้านเออ
แม่บ้านเว้า
ลูกชายคือน้องชาย
ถ้าจันแม่ ครับลูกชายครับสวัสดีแม่ครับ
อืมครับ
ครับ
รอรอก็พอแล้ว รอก็พออีกแล้วบอกแต่พ่อน้อยใจนะเจ้า
ครับ มันหมานเนาะแม่เนาะ
สิใหญ่ก็พอแล้วตัวหั่นน่ะ
ครับอยู่มสามสิขึ้นมสี่
นี่
ผู้หน่อยคือพอเหรอ <laughs> ครับไปครับแม่ครับครับมันๆครับขอบคุณครับ
ครับผมครับมันมันกันครับ
พวกพังนี้นะครับสีเขียวๆเลยครับซื้อแล้วแขวนข้อนะครับเด้อแขวนข้อเลย
เขา ครับเชิญแซ่บครับ
เออ
ครับ
แขวนข้อไปเลยนะครับเพราะมันจะได้
แซ่บๆมันๆนะครับเด้อ
ง่ายในการตรวจ
ครับได้ปลาหลายๆครับลูกไส้ครับ
คณะกรรมการจะตรวจได้ง่าย แขวนข้อเลยนะครับเด้อแขวนเลย
ครับ
เขาจะได้อ่าเขาจะได้
สวัสดีครับแม่นะ
ตรวจดูได้นะครับ
สวัสดีครับ
ได้ง่ายขึ้นนะครับ
สิพายางรอบหนองเลยมื้อนี้ก่อนสิลงหนอง <laughs> ยางอุ่นอุ่นเครื่องก่อนครับพี่น้อง
เฮ็ดทางนี้ถ่ายวิดีโอบ่ครับ
บอม ครับแม่ครับช่องหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าดำฝากแน่เด้อแม่เด้อ
บ่ใช้ใช้รูปหน้ามนต์คน
ครับผมครับ
คณะกรรมการจะอยู่รอบบริเวณหนองนี่แหละครับเด้อตอนนี้
ว้ายได้ยินแต่เสียงอยู่ในวิทยุ
ครับผมครับผมแม่นครับแม่
กำลังย่างไปนะครับพี่น้องกัน
แม่ฟังอยู่เด้เที่ยว
ป้ายกรรมการกันซื้อได้
เออ
เขา
นะครับ
ครับครับมันหมานเนาะ
กับฟัง
ซื้อบัตรแล้วก็แลก
แม่เนาะ
หน้าแม่กับฟังเออเออเออจ้าจ้า
คูปองน้ำเพิ่นได้เลย
เออครับ
จ้า
เพื่อความไม่สะดวกนะครับตอนนี้กำลังทยอย
โอ้ยหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าเดิมอ่ะ
ไปตามรอบๆหนองนะครับ
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ครับแม่
เพื่อจะได้ให้พี่น้องได้ซื้อบัตรแลกคูปองได้ง่ายขึ้น
บ่หัวกำลังหอด แต่คุณลง
ลงติดฟังได้บ่ครับ
จ้า
คูปองจะไม่สายนะครับเด้อจะไม่สายแขวนข้อนะครับเอาจะขายขายบัตรเลยขายบัตร แลกกันเพิ่นนะครับคูปอง
ครับเนี่ย ของลูกมาคนละ
ได้เรียบร้อยแล้วก็แขวนข้อเลยครับ
ว่า โอ้มาลงป่าคือกันตัวนี้
<laughs> ครับมาลงน้ำกันครับสวัสดีครับพ่อ
อ่าตัวนี้นะครับ
ครับ
มาหา
นะครับเพื่อความสะดวกสบายนะครับ
เขานั่งเบิ่งเขาซื้อดอก
ครับ
กรรมการที่ไปที่บัตรขายเราจะมีคูปองพร้อมนะครับเด้อ
ครับสวัสดีครับแม่ ครับเอาครับเอา เอากินก้อนกินก้อนกินก้อนครับแม่คุณอาจังน้อยลูกค่อยจะไปหาเลาะกินดอก <laughs> ตั้งห้านแล้วแล้วครับ
เอาแห้งสักก้อนเอาแห้งสักก้อน เอามันสักก้อนเอามันก่อน
แม่ลงไหนล่ะครับเนี่ย
ลงนี่นะจ้า
บ่ได้ใช้ห้านบ่ครับ
บ่
เออ ครับนี่นะครับป่าพอดี
มือใหม่มือใหม่ปั่นให้นี่แล้ว
เออ <laughs> ครับ
มือใหม่อยู่บ่ได้มีหันน้ำเพิ่น
เออครับจังน้อยก็มีดอก
จ้าตาสะดุ้งก็ยืมเพิ่น
เออ คือจังลูกคนละมาใหม่ๆก็
จ้า
ยืมเขาเจ้าเอามาบัดที่นี่
นะครับสถานที่ว่างหลายครับ
สะดุ้งเป็นถุงปุ๋ยเดี๋ยวนี้
มาเบิ้งนะครับ
บ่
<laughs> ปีเดียวเลย <laughs> ครับมันๆนะแม่เด้อได้ปลาสุขุสุขคนครับครับ ครับบรรยากาศยามเช้าเป็นตะม่วนตะม่วนพี่น้องนี่ครับ การหาอยู่หากินของคนอีสานครับพี่น้อง <laughs> ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ครับมันๆนะครับเด้อ
มีมีน้องใดอีกนะครับ
เรามันก็
ครับยัง
มีที่ว่างเฮาก็จะบ่หมานครับพี่น้อง
ยังทันได้มีนะครับเดี๋ยว ผมได้น้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิ
เพื่อ ให้พี่น้องเฮาได้ตึกเบิดทุกคนครับมองได้ว่างเฮาก็ดูแล
โพสต์ลง ครับ เฮ็ดเฮ็ดคลิปลง
พอสม
เบิ่งกัน
ติดตาม
สมพ่อสายาไอ้หนุ่มน้ำมนต์คนยิ้มหวาน
เด้อ อ่ามองได้สะดุ้งเฮาว่างนะครับก็ดูแลเบิ่งกัน
นี่ละใจ ใจอ่อนย้อนเล่านี่ละ
อ่าซิกแซกลงน้ำกันให้มันได้นะครับอ่า
ครับขอบคุณครับ
ใจใจอ่อนย้อนเล่านี่นะ
ขอบคุณครับ
ขายบักฟางจ้ามาโบดขายให้แน่เนี่ย
เออครับสวัสดีครับ เอา
สวัสดีค่ะ
มาหาปลาก็สิมาขายปลาเนี่ย
เอาก็ได้ค่าบัตรเนาะ
โอ้
หวานหวาน
อิหยังครับเนี่ย
บักฟาง
มะปรางครับเออ
ปลูกเองนะคะปลูกเอง
ปลูกเอง ถุงละจักบาทครับ
เก้าบาทยี่สิบบาทบ่ขายขายเศร้า
สามถุงเช้าบ่ได้เห็นบ่ครับ
บ่ได้ค่ะขาดทุน
บ่ได้ <laughs> สามถุงเช้า ครับเอาเรียนครับเอามาซื้อซอยกัน
โอ้ยขอบคุณค่ะหวานค่ะบ่หวานออกมาคืนเลยเด้อค่ะ
ครับ เออ เดี๋ยวโอ้อืมครับ
ขายก็ยังหวานเนาะ
ถุงละซาว
หวานคุณแม่หวานยั่วยั่วบดบดจ้า
อืม อยู่น้ำพ่อบ่ หวานคือคนบ่คือคนขายอยู่บ่
หวานค่ะจ้วยจ้วยค่ะ
เบ้ย ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
บักปางค่ะ หวานโอ้ยคุณแม่หนึ่งถุงบาทจ้า
ของกล้าของใช้ครับพี่น้องครับ ติดหนองเลยครับ มายกสะดุ้งก็บ่ต้องห่อข้าวมาเด้อพี่น้องเด้อครับ ถ้าอยากแนวกินมีหมด <laughs> ครับทั้งพี่ก็ติดฟังเลยครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับแม่ ครับสวัสดีครับ เฮ็ดห่านบ่ครับแม่ เออ <laughs> ครับมันมันครับมันมัน
หนุ่มหน้ามนคนหน้าดำมาแล้ว
ครับครับสวัสดีครับ
มาหาละ
หือ
เปลี่ยนโทรมาหาเมื่อวานนี่ล่ะ
บ่ครับ
<laughs> พ่อบ่ได้สวัสดีค่ะแต่คุยโทรศัพท์
เออ ครับโอ้
โอ้เจ้าเจ้าลงอยู่บ่มื้อนี้
ครับลงครับแม่อยู่ พูนพุ่นล่ะเลาะๆหน้าตอนะครับ
เออ กันมาหลายคนอยู่หกเจ็ดคนสิบกว่าคนสองคันรถ้
โอ <laughs>
ยังว่าบ่ได้เอาห่างมาว่างเยอะแยะสั่นพวกพวกที่มานำคน
แต่ว่า อืมแต่ว่ามื้อนี้มันโฮมกันกับบ้านนั่นนั่น
เออ
บ้านนาคำวังน่ะ
ลงลงหลายโมง
ลงหลายหม้อง
เจ้าก็มากขนาดเนาะ
ครับ มาบ่ครับ <laughs> แต่แต่ที่แรกกันยกเล่นๆนำเขาเจ้าซื่อเอาไปเอามาติดเลยบัดทีนี้ <laughs> ติดเลย
ติดตัวบัดนี้
ครับสะดุ้งนี่เป็นถุงปุ๋ยแล้วอยู่เรือน <laughs>
ผู้เดียวละ
ครับ
ลุงบาทซื้อเลยเลยเด้กลางเรื่องมีคักเอาไหม
ครับ เออ มันๆนะแม่เด้อ
เออ
ครับได้ปลาซุผู้ซุคนครับ
มานบ่มานก็ได้มาเด้บุญบ้านได้มื้อนี้บุญบ้านได้มื้อนี้
เออได้มาแล้วเนาะ <laughs> ขอแต่ได้ยกคือว่าล่ะครับเนาะแม่เนาะเออ ได้ ได้บ่ได้ค่อยว่ากัน <laughs> เอาภาษี
อืม
สวัสดีครับ
อืม
กินข้าวแล้วบ่น้อครับ <laughs> อันนี้ซื้อน้ำเพิ่นครับมื้อนี้ <laughs> มาพ้อแม่ค้าก็เลยซื้อเพิ่นเลยครับสวัสดีครับได้หยังกินน้อแม่น้อ
หลายเพื่อน
ครับ <laughs> ครับเอาเชิญแซ่บครับ ครับได้หม้องเรียบบ่อนเรียบร้อยแล้วบ่ครับ
บ่เอานั่งแตกค่ะนั่งดังแล้วแมันบ่
อืมครับ <laughs> ครับ
นั่งว่านั่งเลือดแล้วแมันบ่
อืมมันๆเด้อแม่เด้อ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
<laughs> กินข้าวแล้วบ่ครับ
กินแล้วครับเรียบร้อยครับผม
ครับ มาแต่ไกลบ่ครับเนี่ย
มาแต่ใกล้ๆนี่แหละครับบ้านตลิ่งชัน
ใกล้ๆ ตลิ่งชันโอ้ครับ ตลิ่งชันตะตลิ่งชันลงเรียบร้อยแล้วบ่ครับอันหนองเป่ง
ยังครับมื้อนี้พร้อมกันครับ
โอ้ก็เลยมาพี้เลย <laughs>
พร้อมกัน ครับผม คนไก่หากินไก่ครับผม
เออครับนี่นะ ตาม <laughs>
มาอยู่บ้านหากินหมดแล้วที่
เออ <laughs> ครับมันๆครับ ครับ
สาธุสมพร
สวัสดีครับแม่โอ้แนวกินเป็นตาแซ่บเนาะแม่เนาะโทษนะ
ก็ต้องบูน้ำ
แจ่วล้วนๆเลยลวกผักหลายๆบัดทีนี้
อืม
เดี๋ยวค่อยเจอกัน ครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาพ้อกันเนาะครับเนาะตอนลงหนองพู้นล่ะครับ เดี๋ยวหนุ่มหน้ามนต์ก็ไปเตรียมความพร้อมครับหาอยากหากินก่อนไปเติมแรงก่อนครับพี่น้องหากินข้าวก่อนครับ ค่อยมาพ้อกันม่วนๆลุ้นม่วนๆนำกันครับ
อ่าสำหรับตอนนี้ครับพ่อใหญ่จำกำลังทำพิธีนะครับกำลังทำพิธีขอป้อน นะครับ ขออนุญาตงดใช้เสียงเบาๆจักหน่อย สาม สอง หนึ่งเย้ เด็กเว้ยเข้าไปได้ เว้ยเข้าไป ไปครับ ไม่เอาไม่เอามามาท่านนี้ เอายกครับยกไปได้ เลยเอาลำดาว มาไปมาได้ครับมาไปมาได้ อาช่วงนี้ก็ได้เปิดเป็น
ทางการแล้วนะครับเนาะอ่า อ่ายกจ้อนะครับเมื่อไม่บ่อแหนะครับเอาขอให้พี่น้องมาไทยมามั่นนะครับพี่น้องเด้อเอาพี่น้องมาแต่ทางไกลทางไกลทางใจกระซังนะครับเอาอ่าตัวนี้ก็ถือว่ามาทำบุญร่วมกันนะครับเนาะเออคุณพ่อคุณแม่เฮาครับ เอ่อปัดอ่าหาปลาเมื่อนี้นะครับ ได้ทำบุญทำกุศลไปนํนะครับ
ใจหนึ่งเรากุ้งไว้ว่ามัน มีพ่อใหญ่นั่นเนี่ย ได้บอก
เอาสวัสดีกำลังเขาได้เขาเข็มเอาบาดเดี๋ยว คนละคนกับสะดุ้งกันยกว่าขึ้นแล้ววะครับเนี่ย
ลงไปโอนอัวแล้วเด็กน้อยสองคนนั้น แล้วไปเหยียบแหเขาเจ้าเด้อ ระวังเหยียบแหเพิ่นเด้อ
เอาพี่น้องอ่ากำลังเดินทางมาครับจังช่วงนี้ก็ยังมีเวลาอยู่ครับเด้ออ่า อ่ารีบเร่งเร็วไวนะครับรีบเร่งเร็วไวเด้ออ่าตอนนี้เพิ่นกำลังเอา อย่างสนุกสนานนะครับ เอาพี่น้องที่เดินทางมาของก็มาฮอดนะครับอ่ารีบเร่งเร็วไวนะครับเด้ออยู่ช่วงนี้มีเวลาอยู่นะครับเนาะเออยังบ่ได้เบิดป่าเฮาก็ยังบ่ได้เบิดดอกนะยังหลายอยู่นะครับคุณพ่อคุณแม่ที่เดินทางมาใหม่ๆนะครับอ่ามาซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับ ซื้อคูปองกับคณะกรรมการของเรา ในช่วงนี้นะครับนะ มาเบิงมาเบิงนะครับคุณพ่อคุณแม่กำลังเดินทางมาเออเพิ่นกำลังเอาย่างเต็มที่เลยช่วงนี้นะครับเออป่าเฮากับมีพ่อใดพ่อนั่นอยู่นะครับ
ว่า ปูปลาหน้าน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นสะดุ้งไม่ว่าจะเป็นแหนะครับ ได้สุกคนตามเบิ้งภาพพจน์อยู่ข้างบนนะครับ ร้อยบาทนี่คุ้มค่าซะเหลือเกินนะครับปลาทูเกมนี้ก็ห้าสิบบาทแล้ว พี่น้องถือว่ามาทำบุญทำกุศลนำกัน นะครับ เวลาเหลือตั้งหลายนะครับเด้อจนถึงสิบแปดนาฬิกานะครับ เสี้ยนแหเสี้ยนสะดุ้งเข้ากับพิจารณาเจ้าของ ปีนี้จัดเป็นเวอร์ชันไหมนะครับต่อต้านโรคโควิด สิบเก้า เพื่อให้สุขภาพแข็งแรง ตึกปลาไปพร้อมนะครับสายเอวสายสะโพกไปด้วยมีจิตใจที่มวลซึนนะครับ มีเพลงมีร่ำฟังให้พี่น้องได้ปลื้มใจนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปยังมันมากนะครับพี่น้องอากาศก็พอดี นะครับความเย็นความร้อนปะทะกันพอดีนะครับพี่น้องลงเล่นน้ำเล่นท่า นะครับสำหรับพี่น้องต้องการ หิวกับเพียงกันบ้างนะครับเออนะครับของด้วยการเขามีตำบักหุ่งนะครับ เออได้ปลากัน แม่ครัวพ่อครัวนะครับอยู่ข้างบนก็เตรียมตัวนะครับดังไฟ นะครับเอ็กว่างพอดี นะครับขยับขยายออกไปพี่น้องเขาได้ เออได้ติ๊กป่าถือว่าทำบุญนะครับเรื่องไม่ต้องซีเรียส เพื่อนทุกบาททุกสตางค์นะครับที่เสียมานะครับก็ถือว่าได้ทำบุญ อนุโมทนาสร้างประตู สร้างประตูโค้งณตอนนี้วัดชัยมงคลเท่านะครับซึ่งผ่านเข้ามาทำมันทงพี่น้องจะเห็น นะครับก็จะเห็นประตูโค้ง นะครับแล้วก็วัด ป่าคุณพุทธาตอนนี้ได้ปักกำแพง นะครับยังขาดทุนทรัพย์หลายนะครับส่วนที่สามก็จะไปเก็บไว้นะครับเพื่อสมทบเก็บ นะครับไปซื้อพันธุ์ป่านะครับมาปล่อยให้พี่น้องเข้าตามที่ได้เห็นทุกมือนี้นะครับพี่น้องไม่ต้องตกใจนะครับเด้อนะครับคณะกรรมการทุกคนที่งานอยู่นี่ใจเต็มร้อย นะครับภาพพจน์จะเห็นปลาตัวใหญ่ๆนะครับได้หลายๆมาโลกแต่ละปีได้ปลาหลายๆก็จะเป็นภาพพจน์ดีถ้ามองเห็นพี่น้องเข้าเอาต่อไปในการอาจจะมารบกวนพี่น้องนะครับเด้อนะครับให้พี่น้องได้ฟังเพลงฟังล่ำไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตึกปลาไปเรื่อยๆนะครับ
ไหมไหม กินไม่ได้ได้ปล่อยเนี่ย กินไม่ได้ ครับ อย่าบังคับมันนะ อย่าบังคับมันได้ให้มันนิ่งก่อน
พี่น้องบางคนก็เดินทางกลับแล้วนะครับ เต็มของเราบ่ครับผมติดตาม เต็มของเราบ่ คณะกรรมการสังเกตการนะครับผมว่าคุณสี่กิโล หน่อยนะครับเด้อ คิดเบิ่งปลาทูปีหนึ่งห้าสิบบาทแล้วนะครับพี่น้องก็ต้องไปที่เด็ดมาก ครับตึกไปเลยนะครับสะดุ้งมันสนใจเอาแหมาลงครับก็เป็นหยังครับ ความพร้อมตอนนี้ ไปเปลี่ยนนะครับสองคนก็ร่วมแหป่าครับ ตอนนี้คณะกรรมการเปิดไฟเขียว จะสอนกุ้งนะครับมาโซ่กุ้งกับน้ำบักน้ำเอาเลยครับ เริ่มจะงามแล้วครับกุ้งตอนนี้ เพราะว่ากุ้งกล้ามกรามที่ปล่อยไว้สี่สิบตัวสี่ตัวต่อโลนะครับเบิ่งไปเลยนะครับ
ได้ตัวหมูตึง
ครับพี่น้องเก็บสะดุ้งแล้วครับ ปลาก็เริ่มแห้งๆแล้ว เริ่มมั่งแล้วปลากระได เฮ้ย บ่ได้หลายครับบ่ได้หลายปานใดครับ
เต็มเลยเกือบเต็ม
ครับมาสรุปปลาน้ำกันครับพี่น้องมื้อนี้ บัตรร้อยหนึ่งปลาเฮาได้ซ้ำใด เจ้าหน้าที่สอเราให้ได้ขึ้นมาเถอะพี่น้อง ปลาน้ำกันครับ บัตรร้อยหนึ่งครับพี่น้อง ครับโอ้ก็คุ้มอยู่ครับพี่น้อง ครับ เป็นปลาจีนส่วนใหญ่เนาะครับเนาะ ปลาสวายเขาก็ได้หลายอยู่ได้หลายตัวอยู่ ปลานิ่นสองตัวนี่ครับพี่น้องไส้ปลาครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะครับฝากพี่ฝากน้องเนาะครับมื้อนี้ก็ขอบคุณเนาะครับเนาะ ทางบ้านไส้ครับท่านคณะกรรมการครับพี่น้อง ให้อำนวยความสะดวกให้เฮามาเฮ็ดคลิปฝากพี่ฝากน้องครับพี่น้องช่องหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าดำมื้อนี้ก็ ขอลาแค่ส่ำนี้แหละครับคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะสวัสดีครับ